กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก KidsOnCloud ด้วยนะคะ
ดูสิดู6 นาฬิกาได้เวลาต้องตื่น ไปโรงเรียนในวันเปิดเทอม ต้องอาบน้ำให้เร็วไว เอ้า มาอาบน้ำกันเถอะ หยิบเอาสบู่มาถูถูถูหนูชอบแปรงฟันเอาแปรงแปรงแปรงแล้วก็เช็ดตัวให้แห้งแห้งแห้งแล้วก็เป่าผมเป่าฟู่ฟู่ฟู่ ดูสิดูมีชุดน่ารัก แม่จัดวางไว้ให้ ไปโรงเรียนในวันเปิดเทอม ต้องแต่งตัว ให้เร็วไว เอ้า มาแต่งตัวกันเถอะ ใส่เสื้อเสร็จแล้วก็ติดกระดุม ใส่กางเกงแล้วก็ดึงดึงดึง ใส่ถุงเท้าแล้วก็ดึงดึงดึง ใส่รองเท้าแล้วก็ดันดันดัน ดูสิดูมีชุดน่ารัก แม่จัดวางไว้ให้ ไปโรงเรียนในวันเปิดเทอม ต้องแต่งตัว ให้เร็วไว เอ้า มาแต่งตัวกันเถอะ ใส่เสื้อเสร็จเราก็ติดกระดุม ใส่กระโปรงแล้วก็ดึงดึงดึง ใส่ถุงเท้าแล้วก็ดึงดึงดึง ใส่รองเท้าแล้วก็ดันดันดัน แต่งตัวเรียบร้อย พร้อมไปโรงเรียนแล้วค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใจดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ลามทีชอกระเชอคู่กัน เด็กๆรู้ไหมตัวอักษรไทยมีอยู่กี่ ว ดูดูให้ทั่วครบถ้วนจริงจัง มี44จำได้ง่ายจัง สี่หน้าสี่หลัง44ตัว ยอหญิงยอหญิงโสภาดาวเอ๋ยดาวชดาดาวชดาสูงพลันตปตักตปตักหุนหันทอเอ๋ยทอฐานทอฐานเข้ามารอง ทอนางมนโทนาเคล้าทอผู้เท่าเดินย่องนอนเนนนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าล้างตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูกวักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรัง เด็กๆรู้ไหมตัวอักษรไทยมีอยู่กี่ตัว ดูดูให้ทั่วครบถ้วนจริงจัง มี44จำได้ง่ายจัง สี่หน้าสี่หลัง44ตัว ฝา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 ทนทานพอเอ่ยพอพานพอพานวางตั้ง ฟอฟันฟอฟันสะอาดจังพอเอ่ยพอสำเภาพอสำเภากลางใบ มามาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาวซอสลาเงียบเหงาสรสีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต